ขอบคุณครับ ท่านสุดท้ายนะครับเชิญคุณหมอชลน่านศรีแก้วครับ เชิญฮะ
ท่านประธานที่เคารพ กระผม นายชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตใช้เวลาท่านประธานกับเวลาของสภาสั้นๆครับ ในการ การ พิจารณา รายงานผลการพิจารณาศึกษาของกรรมาธิการ ที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นกรรมาธิการสามัญ ตามญัตติที่เสนอคือญัตติเพื่อพิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหาการจัดการขยะ และสิ่งแวดล้อมอย่างบูรณาการ ท่านประธานครับที่ที่ผมเองต้องขออนุญาตเวลาท่านประธานจะไม่ลงรายละเอียดในเนื้อหาสาระ ของการศึกษาเพราะว่าเพื่อนสมาชิกได้อภิปราย ได้ให้ความเห็นได้ตั้งข้อสังเกตไปมากพอสมควร แต่สิ่งหนึ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานผ่านไปท่านประธานกรรมาธิการและกรรมาธิการนะครับ สิ่งที่สภาเราได้ให้ความสำคัญกับ การศึกษาของกรรมาธิการเพราะเป็นหน้าที่สำคัญมาก กรรมาธิการมีหน้าที่ในการพิจารณาศึกษา สอบข้อเท็จจริงนะครับสมัยก่อนใช้คำว่าสอบสวนเลยนะครับ ให้เป็นไปตามบทบาทและหน้าที่ที่สภามอบหมายให้ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วก็กลับมารายงานต่อสภาตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายงานให้สภาทราบตามกำหนดนะครับซึ่งตรงนี้เองที่ผมต้องยกขึ้นมาพูดเนี่ย เพราะว่าสภาแห่งนี้เคยตีตกรายงานของกรรมาธิการ ไม่เห็นด้วยกับรายงาน รายงานศึกษามาสองปีนะครับ รายงานนั้นถูกตีตกไป ไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆ ซึ่งโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ตัวรายงานเป็นการรายงานเพื่อทราบเท่านั้นเอง ส่วนสภาจะมีมติก็คือข้อสังเกตที่จะมีผลต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้สภาต้องมีมตินะครับ ประเด็นที่ผมยกเรื่องที่หนึ่งเนี่ยเป็นเป็นวิธีการทำงานของเราในสภาแต่ว่าวิธีการทำงานของกรรมาธิการเนี่ยผมเปรียบเทียบให้ท่านประธานเห็นรายงานสองฉบับครับ ต้องขออนุญาตนิดเดียวครับ ฉบับของกรรมาธิการที่ดินสิ่งแวดล้อม ฉบับของกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินความยากจนและความเหลื่อมล้ำของสภาผู้แทนราษฎร สองฉบับมีความต่างกันมาก ฉบับที่ฉบับของกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินเนี่ย ยึดแบบแผน วิธีการจัดทำรายงานของสภาผู้แทนราษฎรเป็นหลักครับ เป็นหลัก รายงานฉบับนี้เป็นผลงานการศึกษาของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ใช้อ้างอิง ใช้ในการที่จะ ศึกษาค้นคว้า ให้เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายได้ เพราะฉะนั้นการศึกษาตรงนี้นี่คือสาระนิพนธ์ของบทงานทางวิชาการย่อมๆเนี่ยนะครับเป็นสาระนิพนธ์ที่ทุกฝ่ายให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ากรรมาธิการไปศึกษาแล้วไม่ทำตามแบบแผนที่เรา ใช้เป็นวิธีปฏิบัติกันอยู่เนี่ย ผมเอง มีความจำเป็นจริงๆที่ต้องขอร้องท่านประธานผ่านไปยังท่านประธานกรรมาธิการนะครับ รายงานฉบับนี้ไม่ถือว่าเป็นรายงานตามแบบฉบับของสภาผู้แทนราษฎรเรา ผมเคยอภิปรายในสภาแห่งนี้นะครับ ประธานกรรมาธิการต้องถอนรายงานไปปรับแก้มาใหม่นะครับ เพราะถ้าเรารับทราบแล้วรายงานไม่สมบูรณ์ ใช้อ้างอิงไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์ใดๆ แต่ผมเองก็ขอบคุณท่านประธานกรรมาธิการที่มีความ ใส่ใจและสนใจมากนะครับแม้ท่านจะใช้เวลาหกเดือน นะครับรับตั้งแต่มกรา ปีหกเจ็ดนะครับขอขยายระยะเวลาไปหนึ่งครั้งคือเก้าสิบวันเนี่ย ก็รวมเป็นหกเดือนเนี่ยได้รายงานมาชิ้นหนึ่ง ท่านประธานพิเชษบอกชิ้นบางๆชิ้นนี้เนี่ย ผมก็เอะใจว่าทำทำไมท่านพูดคำนั้นออกมา ผมก็ไม่ได้คิดว่าท่านจะ พาดพิงไปเลยถึงกรรมาธิการนะครับมันบางจริงๆบางจนกระทั่งทิ้งแบบแผนการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรเราไป สุดท้ายครับฝากว่า ถ้าจะมีการนำรายงานเข้ามา ผมฝากเพื่อนสมาชิกครับถ้ารายงานไม่สมบูรณ์เราไม่ควรจะให้ ความเห็นหรือการรับทราบรายงานนั้น ไม่งั้นจะเป็นเยี่ยงอย่างของการทำงานและเป็นตัวอย่างที่สภาเราเองจะถูกตำหนิในหน้าที่ของพวกเราได้ เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดครับสองฉบับนี้ฉบับนี้สมบูรณ์แบบมากที่สุด ฉบับนี้นี่คือ การเขียนรายงานเสมือน ไปลอกการบ้านมาแล้วส่งครูกลัวจะไม่ทัน ขออภัยที่พูดอย่างนี้จริงๆนะครับ สภาเราต้องมีแบบแผนครับสภาเราต้องมีที่มาที่ไปสภาเราต้องเป็นแหล่งอ้างอิงได้ไม่ว่าจะเป็นนำสู่การปฏิบัติหรือทางวิชาการขอบคุณท่านประธานครับ